สวัสดีค่ะ มื้อนี้ผักเฮาเหลือในตู้ สิพาทุกคนมาลองเฮ็ดผักดองค่ะ ผักเหลือใช้มื้อคืนนี่ เสียดาย ไว้ถ้าดองกินกับพวกหมูย่าง หรือว่าเป็นพวกของผัดของทอดจั่งซี้ มื้อนี้สิมาดองผักสามรสค่ะ มีแครอทเนาะ มีแครอทแล้วก็มีหัวผักกาดขาว ที่เหลือมื้อคืนนี่แหละค่ะ ก็เลยสิเอามาดอง ตัวนี้สิเป็นดองสามรสแล้ว จะเฮ็ดให้เนื้อมันชุ่มๆ จักหน่อย จะเอาไปตากซะก่อนค่ะ ตากพอได้มันหมาดๆ ค่ะ เวลาเฮาเฮ็ดน้ำดองแล้ว มันสิเข้าไปซึมอยู่ข้างในเนื้อผัก จะเฮ็ดให้ผักเฮากรอบหวาน เปรี้ยวหวาน แล้วก็มีเนื้อที่ว่าแบบว่าชุ่มน้ำพอดี คือมันดูดซึมน้ำตัวที่ว่ามันระเหยออกไปแล้ว ตัวนี้ เดี๋ยวเฮาสิเอาหั่นผักเอาไปล้าง แล้วก็เข้ากับเกลือค่ะ อันนี้แตงญี่ปุ่นค่ะ ซื้อมาแล้วมันเหลือ ก็จะมาดองใส่ แต่ว่าเฮาสิเอาไส้ตรงกลางมันออกเด้อค่ะ เอาไส้ตรงกลางมันออกค่ะ ไว้จะดองกิน หั่นประมาณนี้ค่ะ เวลาเราเข้าเกลือมันจั่งสิ น้ำผักก็จะออกมา เราก็เอาไปปรุงใส่น้ำที่เราจะเตรียมไปสำหรับดองผักสามรสมื้อนี้ ดองรวมกันเลย อัตราส่วนบ่ได้ปริมาณค่ะ จะเฮ็ดแต่ว่าน้ำดอง เราจะหั่นแบบใดก็ได้เด้อค่ะ แต่ว่าถ้าเราซอยผักบางๆ มันก็จะเวลาเราเฮ็ดแล้วมันก็จะซึมไว ผู้ใดอยากเฮ็ดเป็นดอกไม้ก็ได้นะคะ เราก็เฮ็ดดอกไม้แล้วแต่เราอยากเฮ็ดลาย เฮ็ดเป็นดอก เราจะหั่นผักเสร็จเรียบร้อยแล้วจะเอาไปเข้ากับเกลือ เข้าเกลือกับน้ำตาลจักหน่อย เราจะเอาล้างน้ำดีแล้วเอาไปตาก ตากหน่อยนึง พอให้มันแห้งค่ะ ใส่เกลือ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ประมาณ ขออนุญาตใช้มือเด้อ ล้างมือเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้น้ำมันคายน้ำ แล้วเราจะเอาไปล้าง ใส่กระเทียมกับหอมแดงเพิ่มกลิ่น ตอนนี้เราจะมาเตรียมน้ำดองค่ะ น้ำดองผัก ถ้าผู้ใดมีน้ำตาลทรายขาวก็ใส่น้ำตาลทรายขาวนะคะ น้ำตาลทรายขาวจะเฮ็ดให้สีผักเวลาเราดองมันก็จะสีงามเป็นสีของผักคือเก่า แต่ว่ามื้อนี้เราบ่มีก็จะใส่เป็นน้ำตาลทรายแดงก็ได้ ใส่น้ำตาลทราย1ถ้วยตวง แล้วก็มีเกลือ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำส้มสายชูค่ะ3/4ถ้วยตวง จะคนส่วนผสมให้ละลาย แล้วก็เติมน้ำเปล่าไปอีกครึ่งถ้วยตวงนะคะ แล้วเราก็สิคนส่วนผสมให้ละลายแล้วไปตั้งไฟค่ะ เฮ็ดให้น้ำส้มมันหมดกลิ่น กลิ่นเหม็นส้มให้มันออกให้หมดเลย เราจะใช้เวลาอยู่ประมาณ8นาทีค่ะ หรือว่าหลายกว่านั้นก็ได้ค่ะ มันก็อยู่ที่เราต้มว่ามันกลิ่นน้ำส้มของเรามันใช้เวลาโดนบ่ ถ้าเราอยากให้มันกลิ่นมันออกเราก็ต้มโดนแหน่จักหน่อยค่ะ ต้มแล้วเราก็จะนำไปกรองค่ะ ไปกรอง แล้วก็ตั้งให้มันเย็น แล้วเราจะมาดองที่ผักของเรา ไฟอ่อนๆเลยค่ะ แล้วเราจะทิ้งไว้ให้น้ำดองผักมันเย็น แล้วเราจั่งสิเอามาใส่ผัก น้ำผักเริ่มออกมาแล้วค่ะ หลังจากที่หมักเกลือเรียบร้อยแล้วเราจะมาเช็คเบิ่งผักค่ะว่าผักเราใส่ได้บ่ตอนนี้เราบีบเบิ่งแล้วผักก็จะ เวลาเราบีบแล้วมันก็จะโค้งแล้วก็มันจะนิ่มนุ่มค่ะ ตอนนี้ก็คือว่าผักใส่ได้แล้วแล้วเราจะนำผักที่เราหมักเกลือไปล้างทำความสะอาด ล้างจัก3 4 5น้ำเลยค่ะ ให้มันเซาเค็มเพราะว่าเราหมักด้วยเกลือมันจะมีความเค็ม อันนี้ก็คือน้ำที่ว่ามันคายน้ำผักออกมาค่ะ แล้วเราจะเอาไปล้าง ตอนนี้เอาผักมาตากค่ะ ผักที่เราล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วก็ให้ผักคายน้ำ คั้นเข้าด้วยเกลือกับน้ำตาลแล้วก็ผักคายน้ำล้างน้ำสะอาดจัก4-5น้ำ ล้างน้ำสะอาดแล้วเอามาตาก ผึ่งแดดไว้สักประมาณ1ชั่วโมงค่ะ แล้วเราสิเอาน้ำดองผักที่เราต้มไว้เรียบร้อยแล้วเอามาดอง เพราะว่าเวลาผักมันจะได้อมน้ำดอง มันจะแซ่บกว่าที่เราเอามาดองสดเลย มันก็มีหลายสูตรค่ะ แล้วแต่ว่าผู้ใดมักสูตรใด แต่ว่าตัวนี้จะเฮ็ดให้ผักกรอบ เวลาเราดองเรียบร้อยแล้วผักจะกรอบจะแซ่บค่ะ แห้งเรียบร้อย ตอนนี้เราจะเติมน้ำดองผักค่ะ ที่เฮ็ดให้มันเย็นเรียบร้อยแล้วดองผัก จะเอาเข้าไปแช่ไว้ในตู้เย็นประมาณ 1 คืนค่ะ มื้ออื่นเราก็จะเอาออกมากินได้ ผักที่เราแช่ก็พยายามกดให้มันลง ให้น้ำดองผักมันท่วมค่ะ กดลงไปให้น้ำดองผักมันท่วม แล้วมื้ออื่นเราจะเอามากินได้ เพราะว่ามันก็จะดูดน้ำดองผักนี่ที่เราดอง มันก็จะดูดซึมน้ำดองผักเข้าไปค่ะ มันจะเฮ็ดให้มีความกรอบ เพราะว่ามันคายน้ำออกแล้วมันเอาน้ำตัวใหม่เข้าไป น้ำดองเข้าไป มันก็จะมีรสชาติที่ว่าเปรี้ยวหวานกรอบแซ่บค่ะตัวนี้ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเนาะ ฝากเป็นกำลังใจผู้ใดบ่ได้กดติดตามก็ฝากแหน่เด้อค่ะ ช่องนกเขาพาเพลิน วันนี้สวัสดีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ลองชิมดู เปรี้ยวหวานพอดี ผักกำลังกรอบค่ะ